โอเค เอานะครับ สวัสดีครับผมกาโพผม newzkung นะครับผมวันนี้ก็ได้ไปร่วมงาน โอ เอส Caster ครั้งที่ สี่ ครับผมที่จัดขึ้นที่ Union Mall วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับผมก็คือวันนี้นะ ก็เพิ่งกลับมาชุดก็ยังเป็นชุดเดิมที่ใส่ไปงาน Caster Day นะครับผมก็เหมือนอย่างเช่นคราวที่แล้วที่ไปงาน ที จี เอส นะครับผมผมก็จะ มาสรุปบรรยากาศงานคร่าวๆกันนะครับผมแล้วก็มาดูกันซิว่าของที่น้องๆแต่ละท่านให้มามีอะไรบ้างครับผมอ่าเริ่มจากงานคร่าวๆก่อนนะครับผมงานนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือจัดใกล้ๆกับวันคริสต์มาสก็เลยเป็นธีมของการมอบของขวัญกันนะผมก็เลยจะเห็นว่ามีการแลกเปลี่ยนของขวัญกันจับรางวัลกับรวมถึงจับของ caster ให้คนธรรมดาจับอะไรอย่างนี้สลับกันไปนะครับผมผมก็ไม่ได้ร่วมนะพอดีว่าไม่มีเวลามาหาของขวัญยังคิดไม่ออกเลยจะให้อะไรดีเลยก็เลย อดในส่วนนี้ไปนะครับผมแต่ก็มีได้ของขวัญมาด้วยนะครับผมน้องเอามาให้อะไรอย่างนี้ครับผมก็อ่ะ ผมว่าผมเริ่มกันเลยดีกว่านะ เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเก็บตกจากเขาแล้วก่อนนะครับผมที่ผมลืมเอามาให้ดูครับผมก่อนอื่นก็อันนี้สร้อยนี้ครับผมที่ถ้าเกิดใครที่เห็นในท้ายคลิปของ ที จี เอส อ่ะสร้อยอันนี้ที่แอดมินเพจของกิฟต์แอดมินนาโอะครับผมเขาให้มาเป็นสร้อยเป็น dog tag นะครับผมอันนี้ ก็พอดีเก็บไว้แยกไว้อีกส่วนหนึ่งก็เลยตอนตอนที่นำมาอัดคลิปมันลืมนะครับผมก็เลยอ่ะขออนุญาตเอามาอัดคลิปในส่วนนี้แทน <laughs> ส่วนงานนี้แทนนะครับผมรวมถึงสิ่งนี้ด้วยตอนสิ่งนี้พวงกุญแจนี้ผมจำได้เลยแต่ผมหาไม่เจอตอนแรกผมขออภัยด้วยครับพอดีว่าใส่ไว้ในกระเป๋าด้านข้างแล้วมันไม่ได้ไม่ได้เช็คตอนนั้นอ่ะ ก็เป็นพวงกุญแจ newzkung ไอโตะโรลี่ฮาร์ดร่วมกันแล้วมีเขาเขากงกงคุงด้วยครับผมมี raccoon ไม่ก้อนก้อน raccoon เขาเขาคุณคุณคุงด้วยนะครับผมตรงนี้นะ ก็เป็นพวงกุญแจอีกอันนึงครับผมน่ารักน่ารักครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นของที่ ลืมเอามาให้ดูเขาแล้วนะครับผมอ่ะต่อไปก็จะมาดูของที่คราวนี้ได้กันมานะครับผมเริ่มจากอะไรดีผมจะเริ่มที่ fan art ก่อนนะครับผม fan art จริงๆอันแรกที่ได้เลยรู้สึกว่าจะเป็น ของคุณน้องชินอนอ่ะอืมตรงหน้างานเลยเริ่มต้นมาก็ได้เป็นสิ่งนี้เนี่ยรูปภาพ fan art เป็นหนูน้อยหมวก raccoon นะผมกับอ่าอันนี้เป็น Merry Christmas พี่ newzkung from ชินอนซังเป็นเอามาแพ็กเกจอย่างเงี้ยผมไม่มีโบผูกนี้ซึ่งดึงมาได้ก็จะเป็น R เป็นพวงกุญแจคล้ายๆพวงกุญแจแหละเครื่องเครื่องที่ผมเอามาทำแหละนะก็เป็นพวงกุญแจรูป newzkung วาดเองครับผมแบบลงสีใช้สีก็จะเป็นสีไม้นะครับผมนะ น่ารักน่ารักผูกโบไปด้วย โอเคสองอย่างนะครับผมต่อไปอันนี้ fan art อันนี้ก็ fan art newzkung ขอให้พี่นิวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะและ ก็พี่กิ๊ฟด้วยนะคะ อ่าฮะใส่ไว้ใน fan art ผมอันเดียวกันเลยครับผม นะครับ มี <laughs> คุณกิฟต์อยู่ข้างล่างนี่มีหน้าเหรอเนี่ยแอบอยู่ตรงขานะครับผม โอเค แล้วก็ fan art อันอื่นก็อย่างเช่นอันนี้ อันนี้ก็ by ลิชานะครับผม newzkung และมีไอโตะแล้วก็ เอ่อเอวต่ำมาก <laughs> สังเกตเอวครับเอวต่ำมอกต่ำมวก นะโอเคแล้วก็มีหัวใจให้กันอืม ครับผมแล้วก็อันนี้อันนี้ก็ fan art ซันไป in raccoon ก็คือน่าเป็น fan art ของเกมยันเดยันเดป่องนะครับผมก็เป็น newzkung เวอร์ชันยันที่มีนมด้วย <laughs> มีนมด้วยมี raccoon ตรงกลาง raccoon น่ารักน่ารักอยู่ตรงกลางครับผมโอเคผมก็คิดว่าไออันที่ขนาดเล็กอย่างเงี้ยผมจะเอาไปเคลือบนะครับผมไปเคลือบไปคล้ายอย่างเงี้ย นะเพราะว่ากลัวว่ามันจะถ้าเกิดไปไว้อย่างงี้มันเล็กๆเนี่ยมันจะงองอได้อะไรเงี้ยนะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้เช่นกันครับที่ผมจะว่าจะไปเคลือบก็คือ fan art ไอโตะกับ <laughs> ถั่วงอกบนหัวแล้วก็ raccoon นี่นะครับผมโอเคก็มีข้างหลังเขียนว่า newzkung and ไอโตะมีรูปหน้าผู้หญิงด้วยนะครับผมอาจจะอ่านนะครับผม รักและชังต้องถือแบบให้เห็นถั่วงอกข้างบนหน่อยนี่เดี๋ยวผมจะเอาไปเคลือบนะครับผมเนื่องจากว่ามันจะเปราะบาง <laughs> พอสมควรนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันเนี้ยอันนี้เลย อันนี้เลย มีราคาได้ห้าบาท สวัสดีครับผมนะครับผม raccoon น่ารักน่ารักห้าบาท ห้าบาทด้วยนะ น่ารักต้องเคลือบนะเพราะว่ามันจะเปราะบางมันเล็กแค่เนี้ยแค่ฝ่ามือเนี่ยดูสิ จิ๋วมากอ่ะจิ๋วแต่แจ๋วครับผมโอเค fan art ก็หมดแค่นี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นของชิ้นใหญ่กว่าเดิมหน่อยนะเริ่มต้นอันนี้นะครับผม อืมโฆษณาดีไหมมันเป็นเอาเป็นว่าเป็นน้ำชาขาวเก๊กฮวยขาวครับผมยังไม่ได้กินเลยไหนๆก็กลับมาถึงบ้านแล้วไม่หิวกินน้ำเลยอ่ะ ก็เนื่องจากว่าไม่ใช่สปอนเซอร์เราก็เลยไม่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 บอกกันนะครับผมว่าเป็นยี่ห้ออะไร <laughs> ให้ดูข้างหลังแทนนะครับผมก็ ชื่นใจ การเดินทางยาวนานมากตอนกลับบ้านไหนบอกว่าหลงเนี่ยโอเคอีกอันนึงก็คล้ายๆ dog tag ก็ผมเป็นพวงกุญแจ อ่าไททันนะครับผม Attack on Titan นะครับผมก็จะแอบบอกนิดนึงครับผมว่าว่าผมซื้อ PlayStation สาม มาถ้าเกิดปีหน้ามันจะมีไททันออกมาครับผม Attack on Titan Play สาม ผมก็คิดว่าผมจะ cast ด้วยนะครับผมนะโอเคตอน cast ก็อาจจะใส่ ใส่ไม่ได้ เอ่อของคอไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่ไหว ของแขนของมือแทน นะครับผมโอเคหัวใหญ่ไป นะครับโอเคต่อไปที่เหลือจะเป็นประเภทกล่องอ่ะ อ่าแล้วตุ๊กตานี้ก่อนตุ๊กตา raccoon นี้ผมชอบมากเลย มันเป็นตุ๊กตา raccoon ที่แบบเออเขาเรียกว่าไง Merry Christmas raccoon อ่ะเป็นทรงหมวก raccoon แล้วก็หน้า raccoon มีผ้าพันคอด้วยอ่ะ เป็น raccoon ที่แบบ ไม่รู้หาหาที่ไหนกันเนี่ยหาซื้อที่ไหนอ่ะแบบเจ๋งอ่ะ Merry Christmas Merry Christmas น่ารักนะครับผม โอเค ที่เหลือเป็นกล่องจริงๆแล้ว เอากล่องไหนก็ดี กล่องแรกที่เราได้มาคือกล่องไหนวะ กล่องนี้ นี่ได้หน้างานเลยครับผม กล่องแรกกล่องนี้ ตอนเข้ามาใช่ไหม มีน้องสี่คนผู้ชายสี่คนเขาเข้ามาแล้วก็ให้มาเลยครับผม ถุงเบลเลอร์เทอร์เลยแบบแบ่งเหมือนเหมือนมาทั้งแก๊งแล้วก็ให้คนอื่นใน caster ด้วย ก็อ่ะดูซิว่าในกล่องนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะครับผม เทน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 อึ๊บอุ้ยโทษที โอ้ย น่ารักอ่ะ เอ่อโอเค thank you นะครับผมเป็น souvenir โอเคพวงกุญแจ raccoon มันเหมือนเหมือนเหมือน แอบเหมือนหมาหมาปอม เหมือน missile อ่ะเหมือนหมาปอมอ่ะเออมีหางฟูฟูช่องช่อโอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่น่ารักดีอ่ะ มีโบสีฟ้าด้วย น่ารักมากอ่ะอืมแค่ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ก็เป็นกล่องสภาพกล่องครับผม โอเคไว้ข้างนอกกันนะผมก็ให้อยู่คู่กับตุ๊กตาไปเลยให้กอดไว้ อ่ะโอบกอดไว้โอบกอดไว้ใส่ลงมาแสงแดดโอเคต่อไป อันนี้นะครับกล่องใหญ่สุดนะครับผมที่ผมได้มาอันนี้ให้มาตอนแรกก็ตกใจมาก ของผมงั้นเหรอ นะครับผม โอเค ลุ้นกันสิว่ากล่องนี้จะมีอะไรกันแน่ นะโอเคค่อยๆหา เราจะพยายามแกะอย่างเบามือที่สุดเท่าที่ทำได้ เริ่มต้นมาก็ขาดเลยคืออะไรอึ๊บใจเย็นใจเย็นโอเค ค่อยๆแงะออกมาโอ้ย อืม ทัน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  เดี๋ยวเพิ่งแท้ตอนนี้ ยังเปิดไม่ได้ขออภัยถ้าเกิดว่าแกะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ครับผมผมพยายามแล้วมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมไม่มีความสามารถในการแกะเท่าไหร่ อยากจะฉีกได้แต่ว่าเกรงใจนิดนึงอ่ะก็ปกติคนชอบเก็บพวกไอ เนี่ยพวกนี้แหละ ก็เลยไม่อยากจะแกะเท่าไหร่แบบแรงๆเท่าไหร่ โอเค เอาคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ต้องงัดไว้ หามุมกันนะมุมนี้โอเคแกะได้อยู่ ถือว่าไม่ไม่มีปัญหามากเท่าไหร่ อึ๊บโอเคค่อยดึงออกมา เราจะรักษาเจ้ากล่องลาย แมวนี้ไว้ เอออืมรอจะเพียงยา มันไม่ออกเว้ย เวลาตรงนี้ก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วโอเค ไว้ตรงนี้นะครับผม อ่ะกล่องสภาพหน้าตาอย่างนี้ครับผม บล็อกบล็อก เป็นอะไรกันแน่นะบล็อกบล็อกด้วย โอเคอุ้ย มีรูอุ้ย อู้นุ่มๆอ่ะ ขนนุ่มๆอ่ะเธอ เฮ้ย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 อึ๊บ แทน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  ปุ๊บ ปุ๊บยังไม่เห็นนะผมไม่รู้เป็นไงนะ โคตรนุ่มเลยรู้สึกสัมผัสรู้สัมผัสกันนะสัมผัสกันไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเหมือนตุ๊กตาใช่มีแขนเนี่ยตรงนี้เป็นแขนตรงนี้เป็นแขนตรงนี้เป็น เอามาเถอะโอ้โห Yes ตุ๊กตาและคุณไทยคาร์ทูนกรุ๊ปนะครับผม อือหือ เป็น ข้อแนะนำไม่ควรเอาเข้าปากไม่ควรเข้าปากจะเปลวไฟ ห้ามกินเด็ดขาดกินไม่ได้ โอเคตุ๊กตาและคุณครับผมตาฟรุ้งฟริ้งมีโบด้วย นะครับผม นุ่มๆนิ่มๆน่ารักมากเลย ขอบคุณมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวขยับนิดนึงครับผม โอเค ต่อไปอันนี้แล้วกันนะครับผม มันจะเป็นขนมนะผมว่าอันนี้ซองเดี๋ยวนะไม่ใช่ขนม <laughs> เพนเทลว่าแบบปากกาแน่ๆปากกาแน่นอนครับผมปากกาอันนี้ ใช่ปะ ผมว่าชัวร์แหละเพนเทลนะนี่ไงน้ำเงินน้ำเงินด้วยนะครับผมน้ำเงิน เป็นของสีน้ำเงินนะผมไม่รู้อะไรกันแน่แต่ยี่ห้อเพนเทลมาแล้ว <laughs> โอเค ในนี้คืออะไร ก็เราจะเปิดกันในภายในสามสองหนึ่งแทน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 มันขาดหมดแล้ว มันขาดหมดแล้วมันติดอะไรแน่นหนาขนาดนี้เนี่ยโอเคโอเคมันครั้งนี้แล้ว โอ้แม่สาวน้อยเราต้องปฏิบัติกับกระดาษห่อนี้ด้วยความยำเกรง โอ้นั่นไงมันนั่นไงมันนั่นไงมันแต่ดึงไม่ออกมันดึงไม่ออก มันติดอะไรอะเธอ โอเคเรียบร้อยโอเคสิ่งนี้ก็ไม่น่าพลาดจากความคิดของผม Pentel นะครับผมโอเคแทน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  สักทีเดียว แทนโอเคปากกาผมกราฟหนึ่งพันใช่ไหมปากกาปะ ดินสอกดดินสอกดผิดผมผิดครับเองผมผิดเองขอขอโทษไม่ใช่ปากกาดินสอกดครับผม โอเคเป็น ในนี้มีอะไรปะ มันเป็นแท่งบางอย่าง อ๋อฮะก็คือแท่งซองใส่อ่าโอเคปากกาดินสอกดนะครับผมกราฟหนึ่งพันสไตล์นะครับผมโอเค ก็อย่าไปกดอะไรกันนะตอนใช้ก็กดนะครับผมโอเคเป็น เอช บี เนี่ยนะครับผมอืมนะ ปากกานะครับผมแล้วก็ถัดไปที่เราจะมา review กันนะครับก็ผมก็คือไอ้ถุงนี้นั่นเองครับผมเขียนว่า especially for you แด่คุณนะครับผม ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ แกะเถอะครับอย่าร้องเลย โอเคในกล่องนี้ในกระเป๋านี้จะมีอะไรกันแน่ โอเคคอแห้งดื่มน้ำแป๊บนึง พักสักครู่เถอะครับ แล้วก็จะม้วนเดี๋ยวจบมันจะไม่ตัดส่วนไหนออกไป โอเคในนี้ เห็นแล้วแหละเมื่อกี้นุ่มๆนุ่มๆเราเป็น raccoon อีกตัวหนึ่งครับผมน่ารักมากเลย ทานุกิ แบบว่ามีตาฟรุ้งฟริ้งน่ารักอืม นั้นต่อแต่ต่อแต่ได้อะมาอยู่ด้วยกันเลยเนี่ย อยู่ด้วยกันเลยสามสี่ตัวเนี่ยปึ๊บอ่ะ เนี่ย เนี่ย <laughs> ไม่ให้กันหมดเลย นี่เด้เนี่ยตัวนี้เด้ เป็นครอบครัว raccoon นะ raccoon เต็มบ้านนะครับผม ดีมากนะต้องการอยู่เรื่อยๆครับผม โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเจ้าสิ่งนี้นะ ห่อชมพูเป็นรูปหัวใจแรกน่าสนใจดีฮะ ข้างในนี้จะมีอะไรกันแน่นะ เปิดดูสิแทมทาแทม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 นี่อุ้ยหืม อุ้ยอะไรอะ เฮ้ย ผมชอบนะเนี่ย ผมนึกถึงสมัย <laughs> ที่ผมเอามาดมคือ ผมรู้มันต้องมีกลิ่น มันจะเหมือนมีกลิ่นคล้ายๆไอ้ ขนมปังช็อกโกแลตอะ เป็นพวงกุญแจรูปเต่าครับผมเต่า นะ ที่เอาไว้สำหรับบีบมือเล่นได้อะไรอย่างนี้ นุ่มๆ มีกลิ่นด้วยนะครับผม โอเค แล้วสุดท้ายเหมือนเดิมคราวที่แล้วครับผม เราไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ได้มาแต่เรา ซื้อมาเหมือนเดิมครับผมเป็นการ์ดอาจจะอ่านนะครับผม ซึ่งตอนที่ผมเห็น ก็คือพอดีครั้งสุดท้ายนะครับผม <laughs> คือหมดพอดีตอนแพ็คนี้แหละ ก็ คือจะว่าไงดีล่ะ ทุกคนเห็นไหมครับผม เห็นเหมือนผมไหม คือผมเห็นทะลุว่ามันเป็นการ์ดคุณครูอะการ์ดใบแรก ทำไม ทำไมต้องเป็นหมอนี่ด้วย เอาเป็นว่าอ่ะเราจะมาลุ้นกันสิบใบเหมือนเดิมครับผมว่าจะได้จะได้แพ็คดีหรือเปล่าจะได้ ultra rare ไหมนะครับผม โอเค เราก็จะเริ่มจากแพ็คจากการ์ดที่แย่สุดก่อนนะครับผมเพราะว่าคราวที่แล้วเราเริ่มดีสุดเลย เรารู้ดีสุดมันจะลุ้นไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่เราจะอุ๊ยโทษที มันมันเหนียวนิดหน่อยนะโอเค ผมว่าแง่เลยดีกว่า เอ้ยมันติดมากเลย ขออภัยด้วยนะครับผมว่าจะแกะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคแต่ที่เห็นนะครับผมใบแรกแน่นอนว่าคุณครูแน่นอนครับผม แต่ใบอื่นยังไม่รู้ว่าเป็นเป็นการ์ดอะไรกันแน่ โอเค เราจะมาลุ้นทีละใบเหมือนเดิมนะครับผม โดยเราจะเปิดตามนี้แหละอึ๊บออกมากันนะ โอเค ใบแรกก็คือคุณครูครับผมยังไม่เห็นใบอื่นนะเกมเกมเมอร์โอเค เรามาลุ้นกันซิว่าเราจะได้การ์ด normal rare ไม่ได้ rare <laughs> S rare super rare ultra rare กันยังไงกันบ้างครับผมโอเค เริ่มต่อไปต่อไปครับผมใบแรกคือใบนี้นะคุณครูนะครับผมใบต่อไปใบที่สอง ดูสิแทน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  ใบนี้ คิวมอน normal ครับผมโอเค ต่อเนื่อง ใบต่อไป draw โอเคใบนี้ normal ไอโจโรลี่ฮาร์ดมี raccoon แน่ผมโฟกัสที่ raccoon กันนะ โอเคได้ normal สามใบนะครับผม normal คิวมอน normal ไอโต normal คุณครู โอเคใบต่อไปยังเป็น normal อยู่หรือเปล่าใบนี้ normal คิปุริยังคง normal ต่อไปใบต่อไป normal สุดท้ายยังหมดยังอึ๊บเดี๋ยวคง normal ต่อไปชิ้นนี้ชายห้าใบแล้วครับผมผมว่าอ่ะผมเอาใบนี้ลงนะผมไม่เห็นนะครับอีกห้าใบที่เหลือเป็นอะไรกันแน่แต่อ่ะ ห้าใบนี้คือ normal normal ทั้งห้าเลย ผมหวังว่าจะไปเป็น rare ผม rare ไหมใบต่อไปผมไม่รู้ด้านนี้ผมจะจับแบบพิเศษแล้ว อ่ะ ตอนนี้จะจับกลับด้านไป ต้องจับงี้ปะเออใช่ใช่อย่างนี้โอเคเตรียมตัวให้พร้อมไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมโอเคใบต่อไปที่เราจะได้ดูก็คือหนึ่งสองสาม ฮะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอันอันนี้มันคืออันอันนี้มันคือสูงสุดใช่ไหม แล้วผมต่อจาก อันนี้ผมคืออันนี้ อันนี้นะแล้วมันคือต่อต่อต่ออย่างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือตามลำดับมันจะเป็นไออันนี้ทีหลังใช่ไหมอันนี้เนี่ย มันมาอย่างนี้มามาอย่างนี้ มันมาอย่างนี้นะเออทีละใบ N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  แล้วนี่อันนี้ ultra เลยเหรอ ฮะ เดี๋ยวผมคิดว่า เอ้ยรู้ว่าโอเคได้ ultra ตัวเองนะผม ultra rare newzkung raccoonza ยี่นะดีใจไว้ก่อนพ่อสอนไว้โอเคใบต่อไปก็คือ มันมันมันเริ่มเป็นน่าจะเป็น rare หมดเลยผมว่าที่เหลือ โอเคเป็น Twisting Master ครับผม rare แล้วก็ใบต่อไป ใบนี้ ใบนี้ก็เป็นโอเคคิวมอน rare ครับผมรู้สึกว่าใบนี้เซตนี้จะมี ultra rare ตัวใบเดียวใช่ไหมผมว่านะสุดท้ายสองใบใบนี้ใบนี้เป็นมิสวะเคียวจิ rare และสุดท้ายใบนี้เป็น คุณครู rare สรุปคือผมได้ rare ธรรมดาสี่ normal ห้าแล้ว ultra rare ตัวเองคนเดียว นะครับผมเป็นงั้นไปโอเคก็ ผมดูเวลาแล้ว พอดีว่ากล้องวิดีโอผมอัดได้แค่ยี่สิบนาทีครับผมแล้วคลิปตัวนี้ผมเชื่อว่ามันใกล้จะเกินแล้วเพราะฉะนั้นผมรีบจบคลิปนี้แค่นี้ครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมงานกันนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่ติดตามผลงานมาตลอดแล้วก็ อาจจะไม่ถึงกับสัมผัสบรรยากาศจริงๆก็ได้อะไรเงี้ยก็ผมก็ถ่ายวิดีโอมาเก็บไว้ให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยครับผมผมก็จะพยายามตัดต่อให้มีเนื้อหาเรื่องราวเหมือนได้สัมผัสถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตัวเองอะไรเงี้ยผมอาจจะมีเกย์บ้างนู่นนี่นั่นบ้างขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดผมพูดเร็วไปอะไรเงี้ยคือมันเป็นเองมันไปเรื่อยๆถ้าเกิดไม่พูดมันจะมันจะแบบเงียบไปเลยอะไรเงี้ยต้องต้องพูด มันจะคิดคำพูดไปเองแล้วก็แบบวนไปวนมานิดหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมก็ผมจะพยายาม cast เกมให้ให้สนุก ให้ รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ต่อไปนะครับผมโอเคก็เซตนี้ดีแล้วได้ ultra rare มาหนึ่งใบครอบครองนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมคลิปทั้งหมดที่ผมลงนะครับผมขอบคุณที่ยังคงชื่นชอบแล้วก็ให้กำลังใจอะไรตลอดเวลาครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผม โอเคครับผมก็ ไปแล้วครับบ๊ายบาย